เรียนท่านประธานสภาและประชาชนผู้ทรงอำนาจของประเทศทุกท่านที่กำลังรับชมการทำงานของพวกเราในขณะนี้ดิฉันพิมพ์กาญจน์ กีรติวิราปกรณ์ผู้แทนประชาชนจังหวัดกรุงเทพมหานครจากเขตคลองสามวาพรรคก้าวไกลค่ะ ดิฉันขออภิปรายเพื่อสนับสนุนการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเนื่องจากปัญหานี้ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยกรรมาธิการสามัญในด้านการศึกษาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นยังต้องอาศัยความร่วมมือของหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยแรงงานหรือกระทั่งที่คุณสกลนะคะสสของพรรคก้าวไกลเพิ่งอธิบายไปถึงปัญหาของเรื่องสาธารณสุขที่เด็กกลุ่มนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ดิฉันขอย้ำถึงประเด็นที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปตั้งแต่การประชุมครั้งที่ผ่านมาว่าเด็กรหัส จี นี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับปัญหาเชิงโครงสร้างในการบริหารจัดการของระบบราชการที่ยังคงพึ่งพาดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานมากจนเกินไปและหลายครั้งดุลยพินิจเหล่านี้นี่เองที่กลายเป็นปัญหาผลักให้ประชาชนต้องตกเป็นคนชายขอบตกหล่นจากการได้รับสิทธิและสวัสดิการต่างๆโดยสิ้นเชิง ความเทอะทะทางอำนาจที่ขาดการบูรณาการย่อมจะหวังถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรไม่ได้มากนักและมันก็สะท้อนออกมาค่ะผ่านการที่กระทั่งรัฐเองก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอที่จะบอกได้ว่าปัจจุบันเรามีเด็กรหัส จี อยู่ในประเทศจำนวนกี่คนกันแน่ข้อมูลที่เรามีกันอยู่ในทุกวันนี้มักจะมาจากการที่องค์กรต่างๆที่ทำงานด้านสิทธิมนุษยชนเข้าไปทำงานช่วยกันรวบรวมตามแต่โอกาสที่จะเข้าถึง ยกตัวอย่างข้อมูลที่ดิฉันจะยกมานะคะรวบรวมมาโดยคณะทำงานขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพสำหรับผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยซึ่งให้ข้อมูลว่าเด็กรหัส จี ที่พวกเขาได้เข้าถึงและเก็บรวบรวมข้อมูลมานี้มีอยู่ที่จำนวนประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเอ็ด คนซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ถูกต้องและน้อยจากความเป็นจริงอย่างแน่นอน นี่อาจจะเป็นเพียงตัวเลขแค่หนึ่งในสามเท่านั้นจากจำนวนลูกหลานแรงงานข้ามชาติทั้งหมดที่มีประมาณการกันไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ สองแสน ถึง สามแสน คนด้วยกัน และจำนวนเด็กรหัส จี เหล่านี้ก็จะมีเพียงแค่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษายังไม่ต้องพูดถึงว่าการศึกษาที่พวกเขาเข้าถึงได้นั้นเป็นการศึกษาที่เราสามารถพูดได้เต็มปากหรือเปล่าว่ามันมากพอมีคุณภาพมากพอที่จะเป็นแต้มต่อและสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของพวกเขาในอนาคตเพราะเมื่อเด็กกลุ่มนี้หลุดออกจากระบบการศึกษาเพียงนิดเดียวสถานะเด็ก จี ของเขาก็จะหลุดลอยไป ดิฉันขอกลับไปที่ประเด็นของตัวเลขที่ไม่ตรงกันอีกครั้งนะคะเพราะตัวเลขเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมารัฐไม่ได้มองเด็กเหล่านี้เป็นทรัพยากรของชาติไม่ได้มองว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมทำให้ไม่มีความพยายามกระทั่งจะจัดเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นระบบด้วยซ้ำไปแม้เราจะพยายามที่จะออกกฎหมายที่จะบรรเทาปัญหาขึ้นมาหลายต่อหลายฉบับซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งรัฐบาลหรือฝ่ายค้านก็ได้ยกตัวอย่างพวกพรบสัญชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรบการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพรบฉบับอื่นๆแต่เชื่อหรือไม่คะว่ากฎหมายเหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้เด็กๆกลุ่มนี้เข้าถึงโอกาสที่ควรจะมีได้เลย ทุกท่านคะขอให้ทุกท่านสมมุติว่าตนเองเป็นเด็กที่เกิดมาห้อมล้อมด้วยคนไทยพูดภาษาไทยเรียนโรงเรียนไทยแต่ท่านกลับได้สถานะติดสถานะพิเศษไม่เหมือนคนอื่นเป็นเด็กที่ยังไม่ได้รับรองสถานะทางทะเบียนราษฎร์ไม่มีสถานะทางบุคคลและสัญชาติที่แน่นอน ท่านคิดว่าชีวิตที่ท่านจะมีจะเป็นชีวิตที่เข้าถึงโอกาสในการเลือกเรียนสิ่งที่รักได้ทำงานที่อยากทำได้ทำตามความฝันได้แสดงศักยภาพและความสามารถที่ตัวเองมีให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมได้สักแค่ไหนกัน ท่านคิดว่าท่านจะได้รับการคุ้มครองทางสังคมได้รับสิทธิทางกฎหมายมีชีวิตที่ปลอดภัยจากความรุนแรงการเอารัดเอาเปรียบการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบการเลือกปฏิบัติและการค้ามนุษย์สักแค่ไหน คำตอบคือท่านแทบจะไม่มีสิทธิ์เหล่านี้ในชีวิตเลยค่ะ และการที่จะเปลี่ยนสถานะทางทะเบียนราษฎร์การจะขอสัญชาติไทยสิ่งที่ตั้งด่านรอท่านอยู่แล้วคืออุปสรรคนานาประการไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการขอที่ซับซ้อนและไม่สมเหตุสมผลไม่เหมาะสมกับยุคสมัยไม่สนใจบริบทสังคม เพื่อนสมาชิกของดิฉันหลายท่านเช่นคุณทิศนาชุนหวันนะคะคุณณัฐพลโตวิจักรชัยกุลคุณมานพคีรีภูวดลได้อภิปรายเหตุผลไปแล้วอย่างชัดเจนดิฉันจะไม่พูดซ้ำและอยากให้ทุกท่านที่สนใจในประเด็นนี้ห่วงใยในอนาคตเด็กของพวกเราย้อนกลับไปรับฟังการอภิปรายเหล่านั้นด้วย ความพิลึกพิลั่นหลายอย่างที่ท่านจะได้พบเจอในการเส้นทางการขอสัญชาติไทยนั้นเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ท่านนึกไม่ถึงเลยค่ะว่าจะเกิดขึ้นในกรณีที่ท่านเป็นเด็กที่พ่อแม่เป็นคนต่างด้าวแต่หลักฐานการเกิดอยู่ในไทยท่านต้องไปยื่นคำร้องขอสัญชาติที่ที่ทำการอำเภอสำนักงานทะเบียนท้องถิ่นสำนักบริหารงานทะเบียนแต่หากท่านเติบโตขึ้นแล้วขอเปลี่ยนสัญชาติตามคู่สมรสหรือขอเปลี่ยนสัญชาติเป็นไทยท่านจะต้องยื่นคำร้องต่อตำรวจภูธรจังหวัด หรือตำรวจสันติบาล ขั้นตอนการแยกแบบนี้ ทำให้เกิดความลำบากกับคนที่เขาต้องการได้สัญชาติมากขึ้นไปอีก นี่ยังไม่นับว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ก็คือเรื่องของหลักฐานในการขอสัญชาติต่างๆมันต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือนว่ามีเงินเดือน สี่หมื่น บาทต่อเดือนในกรณีที่ผู้ขอมีสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนไทยและต้องมีเงินเดือน แปดหมื่น บาทในกรณีที่ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนไทยทุกท่านคะทุกวันนี้ผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รับเงินเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยังไม่หักภาษี ในภาคเอกชนหลายคนทำงานมาเป็นสิบปีฐานเงินเดือนยังไปไม่ถึง สี่หมื่น บาทก็มี และค่าเฉลี่ยรายได้ต่อหัวของประชากรในประเทศของเราทุกวันนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อเดือน และด้วยอุปสรรคต่างๆเหล่านี้เองค่ะ อุปสรรคต่างๆนานาในการเข้าถึงโอกาสของเด็กรหัส จี เหล่านี้ดิฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้นมาใครบ้างจะเดินมาถึงจุดที่จะได้รับสัญชาติอย่างถูกต้องได้ง่ายๆโดยไม่ต้องพึ่งพากระบวนการที่เราจะปรากฏอยู่ในสื่อบ่อยๆครั้งในเรื่องของการติดสมบนของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อมาสวมสิทธิ์คนตายหรือกระทั่งสวมสิทธิ์คนเป็น ซึ่งเจ้าตัวคนที่ถูกสวมสิทธิ์นั้นก็ไม่ได้รับรู้ค่ะ ทุกท่านคะเราต้องยอมรับความจริงกันค่ะว่าประเทศชาติเป็นที่รักยิ่งของเรานั้นกำลังคืบคลานเข้าสู่สภาวะที่ขาดแคลนแรงงานและเป็นสังคมของผู้สูงวัยเรามีเด็กเกิดใหม่เพียงปีละ ห้าแสน คนเท่านั้นสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก็บโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะพบว่าปีที่ผ่านมาเรามีเด็กเกิดใหม่แค่ ห้าแสนสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด คนเท่านั้นเอง และแน่นอนค่ะว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เกิดในครอบครัวที่ยากจน หากรัฐเร่งจัดการระบบสวัสดิการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพให้เด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมหาแนวทางแก้ไขปัญหาเด็กติดจีเพื่อให้พวกเขาได้รับการอำนวยความสะดวกในด้านการศึกษาได้รับสวัสดิการขั้นพื้นฐานในการรักษาพยาบาลการทำงานการทำธุรกรรมต่างๆพวกเขาจะเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่เป็นกำลังสำคัญสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศสร้างหลักประกันทางเศรษฐกิจที่ดีกลับสู่ประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราได้และการตั้งคณะกรรมการและการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางในการจัดการศึกษาให้เด็กไม่มีทะเบียนราษฎร์เหล่านี้จะเป็นก้าวสำคัญในการคืนคนที่มีศักยภาพให้กลับเข้าสู่ระบบแรงงานของประเทศไทยขอให้ทุกท่านนะคะพิจารณารับรองญัตตินี้มอบสิทธิ์คืนให้เด็กๆที่มีศักยภาพที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญร่วมกันหาแนวทางยุติภาวะไร้สัญชาติให้พวกเขาเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนค่ะ